สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ทักทายพี่น้องครับ มื้อนี้ มา ลงมือเฮ็ดป้ายเองเลยครับผมเฮ็ดทำป้ายเสียงส้มบันเทิงศิลป์ครับ เพื่อพัฒนาต่อยอดผลงานให้พี่น้องแฟนเพลงได้เบิ่งได้ชมนะครับผม มื้อนี้ก็ เฮ็ดโครงเฮ็ดหยังเชื่อมแล้วเรียบร้อยแล้วก็ลงสีครับ ลงสีไปแล้วรอบนึงแล้ว ก็เลยอั่นสิมาอัดคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับ เป็นการ พ่นสีเป็นป้ายนะครับ ป้ายเสียงส้มบันเทิงศิลป์ครับพี่น้อง ลงมือเองทุกอย่างครับผมเชื่อมเหล็กเอง ออกแบบเอง พ่นสีเองป้ายนี่ก็ได้พี่น้อง เฮ็ดเองทุกอย่างย่านแต่บ่คักพี่น้องเอ้ย ว่าสิเป็นการพ่นสีพ่นหยังนี่ก็พ่นเอาเอง ย่านแต่บ่คักเฮ็ดหยังก็ได้ ย่านแต่บ่ถูกใจพี่น้อง ย่านบ่สมพี่น้องเขามาเบิ่งมาเชียร์ ฝากติดตามในเด้อพี่น้องเด้อเสียงส้มบันเทิงศิลป์ เฮ็ดป้ายแล้วก็สิฉลองเปิดป้ายอยู่เด้อครับนี่พี่น้อง สิฉลองเปิดป้ายอยู่ มาฉลองเปิดป้ายใหม่นำกันเด้อพี่น้องเด้อ เสียงส้มบันเทิงศิลป์ ลงทุนบักคักเลยเด้นี่ เฮ็ดป้ายนี่ เพื่อพี่น้องแฟนเพลงเลยเด้นี่ โดยตรงเลยเด้ เฮ็ดคักปานนี้หมู่เจ้า สิว่าจั่งใดบ่เป็นตา เชียร์เอากันแหน่บ่พี่น้อง เชียร์เอากันเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งแยงเอากันเด้อ ซอยเชียร์ซอยสนับสนุนเอากัน เสียงส้มบันเทิงศิลป์ จริงๆข้างล่างนี่อยากได้เป็นสีฟ้านะครับ แต่ว่าสีฟ้าบ่มี ก็เลยสิได้เป็นสีเขียวแทนนะครับเสียงส้มบันเทิงศิลป์ ถ้าบ่เป็นหยังเขียวก็งามคือกันพี่น้อง เพราะว่า ฟ้ามันบ่อันนั้นฟ้ามันบ่มี เสียงส้มบันเทิงศิลป์ครับพี่น้อง งบน้อยก็เลยได้อั่นเฮ็ดเอาเองทุกอย่างพี่น้องเอ้ยเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเอาเองเบิดบ่มีทุนคือเพิ่นคันมีทุนดีๆก็สิเอาดนตรีสดมาให้อั่นเบิ่งอยู่ว่าสิเอาดนตรีสดพู้นล่ะสะใจก็ได้เฮ็ดให้เบิ่งให้เบิ่งฟรีๆเดะบ่ได้ให้เสียเงินคันเป็นไปได้ก็ได้พี่น้องถ้าพี่น้องให้การสนับสนุนดีๆก็บ่แน่เดะอาจสิเกิดขึ้นเป็นดนตรีสดก็ได้ <laughs> ฝากพี่น้องติดตามนะครับผมกดติดตามทางเพจแล้วก็ทางช่อง YouTube นำเด้อหนุ่มเพชรภูพานนะครับ พี่น้องฝากกดติดตามเด้อขอแรงเชียร์แรงใจพี่น้องเดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งใหม่อีกเทื่อนึงนะครับ พี่น้อง ให้พี่น้องถ้าติดตาม เบิ่งว่าผลงานออกมาสิเป็นจั่งใดบาดนี้ก็สิใส่สีนี่สีเขียวบาดนี้พี่น้องเขียวเหนียวซับเขาพาว่าเขาพาว่าเด้พี่น้องเขียวเหนียวซับเขาพาว่าก็ว่าไปนำเขา เป็นไหนพี่น้อง คือบ่บาดนี้ อลังการงานสร้างบ่พี่น้อง เสียงส้มบันเทิงศิลป์ข่อย บ่ธรรมดาเดะ ทุ่มทุนไปกว่า สิบกว่าล้าน <laughs> สำหรับเสียงส้มบันเทิงศิลป์ครับ จะไม่มีคำว่าหยุดพัฒนานะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะครับ ถ้าติดตามเด้อครับพี่น้องเด้อไปแล้วนะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ อี พี หน้าเจอกันครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ